นี่ครับ ปลาขาวเนี่ยประมาณข้างนี้แหละนะครับ ปลาขาวมันเยอะจัดครับ ตกปลากดไม่รู้นะ ปลากดปลาขาว นี่ครับ เซียนแหประจำถิ่น ประจำหมายครับ ตกปลากดก็ตกไป <laughs> นั่นครับ หว่านก็กินนะ เห็นไหมนะ ฝายยางบ้านตะลุงนะครับ ปลามันเข้า หว่านยังไงก็กินครับ หว่านเอาปลาขาวออกก่อน มันเยอะจัดครับ โอ้ย ลูกแหแล้ว ขาดหมดแล้ว ฮะ เคยได้บ่ <laughs> หว่านแห 6 ศอกครับ ช่วงนี้ฤดูน้ำแดงหว่านแหยาวไม่ได้ครับผม นั่นขาดหมดแล้ว ไม่เหลือ ออกหมด โอ้ ปลาช่อน ลูกชายดูปลาสลิดนี่เต็มเลยนุ้ย เซียนแหล้านวิว เซียนแหล้านวิว หว่านแบบไหนไม่ได้สักตัวนี่ <laughs> ครับ ให้ชมบรรยากาศฝายยางบ้านตะลุงนะครับ นี่ น้ำลดนะครับ น้ำเริ่มเบาแล้วครับผม แล้วปลามันรวมครับ ปลามันออกจากป่าลงมาแล้วก็มันกินจัดเมื่อคืนครับ เมื่อคืนได้คนละ 10 บวกครับ เมื่อคืนนั้นน่ะ ฝั่งนู้นก็กินนะครับ นู่น ฝั่งสำนักงาน นี่ฝั่งนี้มีแต่เซียนกระจอกกระแจ๊กนะครับ นี่เห็นไหมนะ ตกยกปลาแล้วครับ นู่น นู่น นี่ครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับ รีวิวให้ชมบรรยากาศฝายยางบ้านตะลุงครับผม ปลากดเมื่อคืนเข้าครับ เมื่อคืนวันจันทร์นะปลาเข้าครับ เข้ายันเมื่อเช้าครับ 9 โมงยังเข้าเลย นี่ก็เข้าอยู่นะครับ น่ะเห็นไหม หว่านแหก็กินนะครับ ถ้าปลามันเข้าแล้ว ฝายยางบ้านตะลุงครับผม นี่ครับ สายๆ ครับ สายๆ สายๆ วันอังคารครับ นู่น น่ะ ดูสิครับ กินไหม หว่านแหก็กินอ่ะ ดูดิ โอ้ ไซส์ไข่ไม่ไข่ใหญ่ๆ นู่น โตโต้ขอเอาปลาไปเก็บก่อนครับ จะได้มาตกกับเขาครับผม นี่นะครับ เหยื่อโตโต้มาน้อย เหยื่อม้าม นี่ ตกชั่วโมงเดียวก็ได้ ดูเลยครับนั่น ปลาไม่เข้าครับ ปลาไม่เข้า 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 <laughs>